มาแรงมากเลยนะครับสำหรับขบวน355นะครับ ไม่มีเบาเลยทีเดียว สุดยอดมากๆนะครับ จุดปลายทางที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับนี่นะครับ CD 511137นะครับขบวนบรรทุกหิน โอ้ย มีขบวนสินค้า 726นะครับจอดอยู่ที่ชุมทางหนองปลาดุกด้วยนะครับ โอ้โห355มาไม่มีเบาต้องรีบนะครับเพราะเดี๋ยวต้องถอยหลังไปเก็บนะครับที่ท้ายประแจหมายเลข21นะครับ แล้วก็จะมีขบวน262นะครับ มาหลีกที่นี่นะครับ แอดลงที่นี่แล้วครับ
ไม่เหมือนเดิมร่างกายไม่เหมือนเดิมเหนื่อยง่าย
นี่นะครับสุดระยะแล้วนะครับสำหรับขบวน355นะครับเดี๋ยวจะถอยไปเก็บที่ท้ายประแจหมายเลข21นะครับ เราจะเห็นว่ามีขบวนสินค้า726นะครับท่าม่วงท่าเรือน้อย บางซื่อหัวตะเข้นะครับ จอดหลีกอยู่ที่ทาง2นะครับ ขบวนนี้นะครับ355เมื่อกี้ที่นครปฐมนะครับ ผู้โดยสารลงเกือบครึ่งพันเลยฮะประมาณเกือบ500คนเลยทีเดียว นะครับนี่ก็ถือว่า นี่นะครับ สิ้นสุดขบวนที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับเดี๋ยวจะถอยไปเก็บ ขบวนที่หลังประแจหมายเลข21นะครับ นี่นะครับมีขบวนสินค้านะครับ ที่726นะครับ หลีกให้ที่ทาง2นะครับ โอ้โห จอดไปเก็บแล้วนะครับสำหรับขบวน355นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก Channel ครับ